สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ผมแค่จะมาทำการแปลงร่างตัวแดร็กคูล่าเนี่ยเป็นร่าง 3 นะ ตอนนี้เป็นร่าง 2 อยู่ก็จริงๆแล้วตัวผมเนี่ยยังมีไม่ครบนะ มันต้องใช้ 3 ตัวในการแปลงร่างนะแต่ว่าผมมีแค่ 2 ตัวเท่านั้นเอง แต่ว่าผมไม่อยากจะรอแล้วแหละ คือรอเนี่ยเราก็เสียเวลาไปแล้ว ถ้าหวังว่าจะสุ่มให้ได้แดร็กคูล่าเนี่ย มันยากนะ เพราะว่าจะสุ่มให้ได้สีม่วงแต่ละครั้งเนี่ยก็ยากแล้ว แล้วหวังจะให้ได้ตัวที่ต้องการเนี่ยยิ่งยากเข้าไปใหญ่ ผมเลยคิดว่าไม่ต้องรอแล้วดีกว่า เรียกว่ายอมเสียหิน 20,000 เนี่ยเพื่อเอามันมาใช้งานดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ผมคิดว่ากะว่าจะลง wave AA ไงก็เลยรู้สึกว่า damage มันไม่พอ ก็เลยกะว่าจะอัพตัวแดร็กคูล่าเพิ่ม นะซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ที่ 6,000 กว่านะก็ที่ถูกแล้วมันควรจะต้องสุ่มให้หมดก่อนเพื่อที่จะเผื่อโชคดีได้แดร็กคูล่ามาพอดีจะได้ไม่ต้องเสียหิน 20,000ไงแต่ว่า ผมกะว่าจะเก็บเพชรไว้สุ่มในตอนที่เกมมันอัปเดตซึ่งคงอีกไม่นานหรอกก็ไว้สุ่มตอนนั้นแล้วกันเผื่อลุ้นตัวใหม่ด้วย ตัวนี้ก็ไม่อยากรอแล้วเพราะเรื่องของเรื่องคือตอนนี้ทรัพยากรมันเต็มกันตอนนี้ดาวอยู่ที่ 5 ล้านมาสักพักหนึ่งแล้ว มันค้างอยู่เนี่ยไม่รู้จะเอาไปใช้อะไรก็คงต้องพยายามอัพตัวอะไรสักตัวมันไม่ได้ตัวใหม่มาพักใหญ่แล้วไงก็เลยอัพตัวเก่านั่นแหละ ก็จะอัพตัวแดร็กคูล่าตัวนี้เนี่ยผมเลเวลอยู่ที่ 193 นะแล้วก็อันนี้อยู่ที่8/10แล้วก็ skill รองเป็น8/8ก็อันนี้อาจจะยังไม่อัพไปเป็น 10/10 นะเพราะมีตัวจองคิวอยู่หลายตัวทั้งตัวกามเทพทั้งตัวพีเซียหรืออะไรพวกนี้ที่ได้ใช้มากกว่า ก็ก่อนอื่นก็ไปลองกันดูว่าที่เลเวลเท่านี้ร่างที่2เนี่ยความแรงจะอยู่ที่เท่าไหร่ผมจะไปลองใน สงครามหลีกแล้วกันสงครามหลีกนี่ถือเป็นแหล่งที่ไว้ทดลองได้ดีที่สุดนะเพราะว่ามันสามารถที่จะลงบ้านซ้ำๆได้ไงแล้วก็ตายก็ไม่เป็นไรด้วยก็จะหาบ้านที่ ผมเล็งไว้แล้วบ้านที่จะใช้ทดลองก็น่าจะ อันนี้ละกัน ก็มาดูความแรงตรงกำแพงนะจะเห็นได้ชัดก็อันนี้คือไม่ได้ใส่เหรียญอะไรเลยนะก็ดูความแรงปกติอยู่ที่ประมาณ 35,000 40,000 47,000 มี 50,000 ด้วย 36,000 30,000 เลขค่อนข้างจะแกว่งนะก็คือประมาณ 30,000 กว่ามีถึง 50,000 ด้วยเดี๋ยวลองดูอีกที มาดูอีกรอบหนึ่งดูความแรง ปึ๊บอยู่แถว 40,000 37,000 ใส่ 47,000 39,000 58,000 โอ้ก็แกว่งอยู่ดีแต่ก็อยู่ประมาณ 3-4 หมื่นเนี่ยแหละ ทีนี้ผมจะลองมาใส่เป็นเหรียญบูนะน่าจะเพิ่มความแรงขึ้นอีกนิดนึงก็ไม่เท่าไหร่หรอกเลเวล3เนี่ยจะเพิ่มอยู่ที่ 12% แล้วก็ ใส่วัตถุโบราณเป็นขวานละกัน ก็ใส่เลยละกันขี้เกียจทดลองทีละอย่างนะทดลองไปพร้อมกันเลยละกันว่าถ้ามีขวานขึ้นหัวด้วย มีขวานขึ้นหัวด้วยแล้วก็ เพิ่มความแรงจากบูด้วยจะเป็นเท่าไหร่ มาลองที่ด่านเดิมนะก็เดี๋ยวอีกรอบไว้ลองกามเทพด้วยเพราะเวลาใช้งานจริงเรามักจะใช้กามเทพด้วยไงอันนี้ขวานขึ้นแล้วแต่ว่าไม่พอดีกับช่วงใช้ skill มาปุ๊บใช้ skill แบบไม่มีขวานอยู่ที่อุ้ยขึ้นเป็นแสนเลย 30,000 40,000 30,000 60,000เหมือนว่าธรรมดาก็ยังอยู่ที่แถวแถว 3-4 หมื่นนะแต่ว่า critical เนี่ย ขึ้นไปถึงแสนเลย มาอีกรอบดูตอนนี้แหมขวานไม่ขึ้นฮะ มาชึบอยู่ที่ประมาณ6 50,000 50,000กว่า 90,000 ก็มี critical นะ มาอีกทีรอจังหวะขวานขึ้นหัวนะนี่ขวานมาแล้วฮึบเป็นไงอยู่ที่เท่าไหร่50,000 60,000มี 80,000 ด้วย critical ก็แรงขึ้นอ่ะดูไม่ค่อยทันเท่าไหร่ อันนี้อัดสดนะเลยทำช้าให้ดูไม่ได้ คราวนี้ลองแบบมี ได้ buff จากกามเทพด้วยละกันดู เนี้ได้ buff มาแล้วนะฮึบความแรงอยู่ที่ประมาณนี้ แสนมี160,000ด้วย140,000โอ้ยแรงเหมือนกันแต่ว่าเมื่อกี้ขวานไม่ขึ้นหัวนะ เอาใหม่มารอถ้าจังหวะมีขวานจะเป็น สักเท่าไหร่ ปึ๊บได้ buff จากกามเทพแล้วขวานขึ้นหัวปึ๊บอยู่ที่โอ้160,000 170,000 150,000 140,000 critical นะอยู่ที่ประมาณแสนกว่า140,000 150,000ได้ เอาล่ะไปทำการแปลงร่างเลยดีกว่า ก็วิวัฒนาการสำหรับ ร่าง 2 ไปร่าง 3 เนี่ยต้องเลเวล185 ขึ้นไปนะถึงจะแปลงร่างได้ ก็กดที่วิวัฒนาการก็จะใช้ รูนสีส้มเนี่ย5ก้อนแล้วก็ผลึกสีแดง 2,000 แล้วก็ใช้ตัวซ้ำ3ตัวแต่ว่าผมมีแค่ 2 ก็เลยต้องใช้หินอีก 20,000 นะชึบมา อ่ะยังไงปึ๊บโอเค ตกลง เอาละจะทำการวิวัฒนาการแล้วจ้าไป ชึบ ได้จะได้หนังสือมาที่ ร้อยกว่าเล่ม ก็ไป ชึบมาแล้วจ้า ร่าง3เหมือนเดิมเลย <laughs> ดูแล้วไม่เห็นความแตกต่าง ก็เดี๋ยวไป up level กันผมจะใช้หนังสือ up ไปแบบรัวๆเลยแล้วกัน นี่จากเลเวล140เนี่ยไป160มันจะใช้ประมาณ30เล่ม ก็จัดไป และจากเลเวล160ไป180เนี่ยจะใช้ประมาณ100เล่มดังนั้น โดยรวมนะก็คือจากเลเวล คือการอัพแต่ละครั้งเนี่ยไปที่เลเวล180เนี่ยจะใช้ประมาณ130ถึง140เล่มได้ประมาณนั้น ไม่รวมพวกเล่มเล็กเล่มน้อยนะ โอเคอัพไปที่180ชึบ มา เอาขาดเงิน เอาเมื่อกี้มี <laughs> ขึ้นมาคือตอนเราเรียกว่าปรับเลเวลของตัวแดคูล่าลงไปเนี่ยไอตัวไม้มันก็ลดลงไปด้วยแต่พอเราอัพขึ้นมาใหม่เนี่ยไอเราก็ยศเราก็ปรับเพิ่มขึ้นมาใหม่ <laughs> เมื่อกี้ลืมดู มาอัปเกรดจากเลเวล180นะชึบ นี่มาแล้วที่เลเวล180ร่างที่3เนี่ยแรงโจมตีอยู่ที่10,000กว่าบวกอีก 3,000 แล้วก็เลือดอยู่ที่150,000บวกอีก50,000ก็โอ้โห200,000ได้ ที่สำคัญอย่าลืมกดรับหนังสือด้วยนะ ชึบ มา ต่อไปก็ไปทดสอบกันว่าความแรงจะเป็นเท่าไหร่ มาอันนี้แบบยังไม่มีการมาเทพนะ มีขวานขึ้นหัวแต่ว่ายังไม่ใช้ skill ปึ๊บ อันนี้แบบ ไม่มีออกขวานมาพอดีอู้ 160,000ชึบกดออกหุ้ยเกือบกดออกไม่ทัน เมื่อกี้30กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วอะ ลงการมาเทพไปแล้วก็ดูรอจังหวะ ได้ buff การมาเทพปุ๊บ มาขึ้น190,000เฮ้ยกดออกกดออกกดออก <laughs> เดี๋ยวออกไม่ทัน เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้เอ๊ะดูมันแรงเท่าเดิมหรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคือถ้ามันแรงกว่านั้นเนี่ยตัวกำแพงก็จะพังไงพอมันพังเนี่ยมันก็ไม่มีตัวเลขขึ้นดังนั้น ตัวเลขที่เราเห็นน่าจะเป็นประมาณเนี้ยแสนกว่า150,000คือถ้ามันมากกว่านี้เนี่ย มันก็จะมากกว่ากำแพงอ่ะ ก็เลยมองไม่ค่อยเห็นมั้งน่าจะเป็นแบบนั้น มาอีกทีปึ๊บ โอ้190,000 180,000ได้ก็ดูแล้ว มันก็เหมือนไม่ได้แรงขึ้นสักเท่าไหร่นะ <laughs> หรืออย่างอาจจะอย่างที่บอกไปคือแรงมากๆเนี่ยเราจะไม่เห็นตัวเลขไงเพราะว่า มันเกินกว่าตัวเลือดของตัวกำแพงก็เป็นไปได้ เอามาลองดูในแท่นสงครามสักหน่อยนะเผื่อจะเห็นตัวเลข ชัดๆแต่ว่ามันจะโดนเมฆซะก่อนอาจจะไม่ได้ใช้ skill ก็ได้ ปึ๊บได้แล้วได้ใช้ไหมปึ๊บไม่ได้ใช้ <laughs> เอาใหม่มาลองในแท่นสงครามอีกรอบหนึ่งดูว่าจะได้ใช้ skill หรือเปล่านะ ปึ๊บมาโอ้ไม่ได้ใช้จริงๆด้วย ผมเอามาลองลงปล้นดูดีกว่านะเผื่อจะเห็นความแรงแต่ว่านี้อาจจะต้องใช้ ไอ้นี่นิดนึง ประกันตาย <laughs> แล้วดูว่าปั่นทีนึงจะได้สักเท่าไหร่ ปึ๊บยังไงยังไง ปั่น ปั่นได้ปั่นไหมปั่นปึ๊บ ไม่เห็นเลย <laughs> มันตายหมดซะก่อน <laughs> ไม่ทันได้ใช้ ก็โอเคจบเท่านี้ดีกว่านะก็ไม่มีอะไรมากแค่จะแปลงร่างก็เลยบันทึกคลิปเก็บไว้เฉยๆนะก็ไว้อาจจะทำการทดลองอีกทีอาจจะอัพไป10ก็ได้แล้วก็ไปทดลองดูว่ามันจะแรงได้สูงสุดเนี่ยสักเท่าไหร่ก็ไว้จะทำคลิปมาลงให้ดูอีกทีแล้วกันสำหรับคลิปนี้จบเท่านี้ครับสวัสดีครับ